ต้นตัวนี้ไปนะคะคน้ำน้ำยางอะ่ะอยากจะย้อยแย่แล้วนุ่นค,ค่ะสวยมากไม่ไม่มีเป็นเชื้อลาหรืออะไรลำต้นทอดตัดสวยแล้วก็น้ำยางนี่ไหลขึ้นบนเลยค่ะเมืองไวทยน้มัีวาดีาทอข่ี ลำบากอยากแสลือทนเก้าไกลเกษตรช่วยคนหลุดพ้นด้วยการพัฒนาครับผมดรกรนะครับวันนี้มา มาคุยเรื่องการเจริญเติบโตของยางพารานะครับส่วนนี้เป็นสวนส่วนตัวนะครับได้สร้างขึ้นมาประมาณสัก8ปีแลีละนะครับทุกท่านที่เคยเห็นางานผมที่ไปทั่วประเทศนะครับไปส่งเสริมพวกพืชต่างๆโดยเฉพาะทุเรียนนะครับก็สงสัยคนคิดผลิตภัณฑ์ มีสวนตัวเองหรือเปล่านะครับก็เราก็มีนะฮะมีทั้งที่นโฉนดแล้วก็ที่สปรกรนะครับก็มีการปลูกะมะม่วงแก้วขมิ้นแล้วก็ยางพารานะครับซึ่งโครงการต่อไปก็จะเป็นพวกพืชที่มีการทดสอบสู่การพัฒนาเกษตรทุเรียนนะครับก็พืชอีกหลายๆตัวนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป,เ,ปเ,ปเป็นเป็นเป็นทีมงานนะครับที่ที่ที่ท,ทำปฏิบัติดูแลต้นยางพาร,รามานะครับก่อนก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้ Rd 251นะครับสภาพต้นยางจะไม่ค่อยโตนะครับจะจะเหลืองอต้นจะ,ะมีขนาดไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็มีการทดลองอไมใง่ใช้หนึ่งปีใช้1ปีนะครับไม่ใช้1นึ่งปีก็สลับกันมานะครับก็ได้ผลชัดเจนว่าหลังจากใช้ Rd251 นะครับก็จะประหยัดต้นทุนสวนอื่นๆบริเวณรบอบๆพอแรงในสภาพแรงนะครับมีบางปีที่แรงนะครับก็ได้ยืนตายนะครับ แต่ส่วนที่ใช้ Rd251 ไม่ไม,ไม่ไม่ยืนตายนะครับก็กลายเป็นสวนทั้งหมดนะครับก็เป็นเป็นเป็นของอพี่น้องด้วยนะครับเป็นเหมือนเหมือนเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกอยางพารานะครับก็มีการทดสอบสารไปในตัวด้วยนะครับส่วนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็มีการทำมามย่างยากลำบากนะครับกว่าจะได้เป็นต้นมานะครับวิธีใช้ rd 2 5 1นี่ใช้ฉีดพ่นใช่ไหมครับใช้ฉีดพ่นแล้วก็พ,พ่นที่โคนใช่ไหมครับครับฉ,ฉ,ฉีดลำต้นด้วยฉ้วลำต้นด้วยทำไม่ได้ใช้นี่จะไม่ค่อยสวย<ม>ใช่ไหมฮะสวยต้นไครับก็ปีนี้ก็คงจะ หมดฝนนี้ก็คงจะกลีดได้นะครับเพราะว่าต้นใหญ่มีอัตรา,าเขาเรียกว่าการจเจริญเติบโตที่แตกต่างาจากต้นอื่นก็คือประมาณ50%ขึ้นไปก็จะเป็นต้นที่สามารถกลีดได้นะครับก็จะมีการติดตามการกลีดแล้วก็ดูน้ำยางต่อไปนะครับแต่สภาพนี้ถือได้ว่าสมบูรณ์ไหมครับสมบูรณ์นะ ก็มีลักษณะที่ลำต้นอะไรต่างๆก็แข็งแรงนะครับพันุ์พันยางพาร,รานี้เป็นพันธุ์สองห้าหนึ่งเป็นเป็นพันธุ์ที่ให้ก็เ,เ,เรียกว่าให้ผลผลิตดีกว่าพันหกรนะครับก็นำพันธุ์มาจากสถานีาวิจัยชัดชึงเซานะครับ ก็เป็นสถานีวิจัยยางพาร,รานะฮะก็เป็นพันุ์ที่คุณเทิดศักด์นะครับกับคุณนีนะฮะนักวิชาการก็ได้ผลิตพันธ์ออกจากศูนย์เลยนะครับเป็นพันธุ์แท้นะครับก็ยางพาร,ราถ,ถึงแม้ว่าจะตกราคาจะตกต่ำนะครับแต่ถ้าเราปฏิบัติดีๆนะครับก็ทำให้อ่ ได้ผลผลิตได้เยอะอาราคาต่ำไปนิดหนึ่งก็ก็สามารถจะอยู่ได้เหมือนกันนะครับต้นต้นไม้ยืนต้นส่วนใหญ่จะผลิตออกเซิเจนแล้วก็มีการซรับน้ำเป็นแหล่งต้นน้ำทำให้สิ่งแวดล้อมดีนะครับเป็นการอ,าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปในตัวนะครับมีมีมีอะไรจะพูดสักนิดไหมอข,ขอเชิญมาตรงนี้หน่อย มามาเออมามาเออมามาตรงนี้นะครับเออนี่คือเอ่อเขาเรียกว่าคนดูแลนะครับเดี๋ยวจะเชิญตรงนี้ครับเดี๋ยวจะเออเห็นว่ามาคนเดียวแล้วก็ไม่รู้ว่ามาสวนใครนะก็อยากให้เออพูดสักนิดหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับอรุณพะโก่งค่ะอ๋อแล้วนี่แหละครับ ในรนุมนแกงอินค่ะอ๋อในลุมนแกงอินนี่แหละครับสมชายเชื้ออ่ำครับอ๋อครับนี่แหละครับก็ยืนยันตัวตนนะครับก็เป็นคนที่อุตดิตเนี่แหละครับ <S S S okay. ทําการเกษตรมาอย่างยาวนานนะครับพ่อผมก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ <Okay. S 2> ผู้ใหญ่ฉลองสู่เกษมแล้วก็แม่สงัดสู่เกษมนะครับก็ทําอ้อยกันมานานเนาะพื้นที่นี้ทําอ้อยกันมาเนิ่นนานแล้วก็ พัฒนาขึ้นมาเป็นสวนายางพาราเมื่อก่อนนี้ยางพาราก็ราคาแพงก็จูงใจทําให้เกิดว่าอยากจะปลูกยางพาราเหลือเกินก็จะสร้างไรายได้นะครับแต่ยุคนี้ยางพาราตกต่ําก็โค่อนอยางพารากันเป็นส่วนใหญ่นะครับก็เหลือแต่อ,อ,อะไรปาล์มมันกับทุเรียนที่ราคาดีนะครับส่วนลำไย,ยปีนี้ก็ตกต่ำนะครับ สินค้าทางการเกษตรก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนในอนาคตข้างหน้าก็ถ้ามีน้อยราคาก็คงจะพอไปได้นะครับะจะไปทําแปรรูปเป็นอะ,อะไรต่างๆผลิตภัณฑ์ยางต่างๆถ้าไม่มีคนปลูกยางพาราเลยก็ไม่มีปัตถุดิบป,ป้อนเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมนะครับก็สำหรับ Rd 2551นะครับกพ็พยายามคิดค้นนะครับเพื่อ เพื่อให้เกษตรกรประสบความสําเร็จนะครับต้นไม้จะมีอายุที่ยืนยาวแล้วก็ทนแล้วก็แก้ไขปัญหาเาชืช้อราเชราหรือว่าเขาใช้น้ํากรดเร่งอะไรต่างๆต้นไม้ก็โทมนะครับ RD251 mm hmm. ก็เข้าไปช่วยแก้ไม่ให้หน้ายางเสียเป็นโรคเส้นดำหรือ,อเปลือกแห้งหน้ายุบ ต่างๆนะครับแล้วก็ยืนตายยางพารานี้ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะนะครับก็จะแห้งที่ปลายนะครับก็จะมีการาไฟทอปทุร่านะครับโรคไฟทอปทุราก็จะใบเหลืองจะร่วงล่นลงมาแล้วก็ขึ้นต้นอีกครั้งหนึ่งก็จะทําให้ต้นยืนตายได้นะครับถ้ายางพรารายืนตายก็เท่ากับวา่าผลผลิตเสียหายนะครับอาดีสองน่ี้ใช้เวลาการคิดคน เกือบ30ปีนะครับกว่าที่จะได้ผลิตภัณฑ์นี้ออกมานะครับก็เป็นการทดลองจริงแล้วก็มีงานวิจัยที่มหาวาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเป็นรายแรกของประเทศนะครับท,ที่ใช้คำว่า,ากรดอะมิโนในการทดลองเมื่อปี2551นะครับก็ทดลองที่ทมหาวิาลัยเกษตรศาสตร์ปริญาโทนะครับกเ็เป็นเป็นหัวข้ออะมิโน ในนาข้าวนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนอะมิโน,โนนะครับก็เป็นคนแรกของประเทศนะครับท,ท,ที่ใช้คําว่าอะอมิโน,โ,นโปรตีนอะมิโนแล้วก็มีหลังๆมานี่ก็มีผลิตภัณฑ์เหล่านี้ออกมาแต่ก็ทางเราก็มีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเราเข้าใจแล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะครับในผลการเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็ บำรุงรักษาต้านทานโรคนะครับสําหรับนี้ก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งถ้าพี่สาวมาเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่สาวคุยต่ออีกนิดหนึ่งนะครับก็ครอบคุมเนาะครอบคุมก็มีมีชีวิตอะ,อะไรเขาเรียกว่าอพอมีพอกินนะครับสําหรับชาวกเกษตรของเรานะครับพอมีพอกินไปก็ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรกันมากนะครับ โดยมีสารที่ดีอ,อย่าง r d 2 5 1ามาคอยช่วยเหลือ,อในการดูแลทุก7วันนะครับแต่หลังจากจะก,กรีดเริ่มกรีดหลังหลังฝนนี้นะครับก็จะ,ะใช้ทุก7วันวันที่หยุดกรีดนะครับจะฉีดไปที่หน้ายางเลยอัตราการใช้ก็คือประมาณ5ซีซีต่อน้ำยี่ลิตรนะครับก็ฉีดง่ายนะครับเดินเดินฉีด อะไรละอองที่ตกลงไปที่โคลนก็จะทําให้ดินเป็นปุ๋ยนะครับก็จะบารุงรากไปอีกแล้วก็น้ํายาที่หยดลงไปในอะไรทั่วยางก็จะทาทาให้หน้ายางเสียนะครับตัวนี้ก็ไปฉีดวันที่ไม่ได้กรีดนะครับก็จะทําให้หน้ายางลดการเสียหายของหน้ายางนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะครับผมวันนี้เราพาท่านมานชมสวนยางนะคะเนี่ยที่ํำบอนกเ็เริ่มเปิดกีดเนาะตเตรียมเตรียมที่จะกีดละค่ะหลังจากที่ปลูกมานานจ้ะเริ่มแล้วแล้วก็ครับฉีดพ่นตัวนี้ไปนะคะคน,น้ำยางอะ่ะอยากจะย้อยแย่แล้วนุ่นครับค่ะสวยมาก ไม่ไม่มีเป็นเทอราหรืออะไรลำต้นเขาตัดสวยแล้วก็น้ำยางนี่ไหลขึ้นบนเลยค่ะความแบบว่าเขาดีมากแล้วก็เขียวใช้วิธีใช้ก็ห้าซีซ,ซีต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะฉีดพ่นที่โคนนะคะแล้วขึ้นไปที่ลำต้น แล้วก็จะมันก็จะสวยแล้วก็สมบูรณ์ค่ะนี่เริ่มจะเปิดกีดกันแล้วค่ะตอนนี้พวกโลกพวกอะไรมีไหมอ๋อไม่มีค่ะถ้าพ่นอาดีสองห้าห้าหน่งไปแล้วอจะเป็นในแบบประเภทลายตุ๊กแกอะไรอย่างเงี้ยไม่มีต้นสะอาดต้นสะอาดออสวยเหมือนไม้กระแบกเลยสวยผิวขาวผิวผิวดีผ่องนอนทนแรงไหมทนแรงค่ะ แล้วสวนอื่นที่ไม่ได้ใช้อ่สวนอื่น<า>ที่ไม่ได้ใช้ก็มียืนตายไหมมียืนตายแล้วเขาเป็นลายตุ๊กแกสีส้มสีเทาะเอะไรอย่างเงี้ยลำต้นของเขานะที่เขาไม่ได้ใช้อะอยู่ข้างเคียงกันนี่เองแต่เราใช้ของเราเดือนหนึง่งถ้าฝนมาเราก็มาฉีดพ่นมันก็จะซับซึมเข้าไปในในดินเนื้อดินดีค่ะม,มันจะรวดเร็วค่ะมันจะเห็นผลเร็ว แล้วก็ทนแรงทะแรงของเข้าตายกันที่นี่ไม่ตายค่ะอาดีสองสองห้าห้าหนึ่งเนี่ยใช้ได้ทุกพืชค่ะทนแรงทนแรงอายุยืนอายุยืนคนสวยผิวสวยใช่ใช่ตลอดเสมอค่ะแล้วผู้ชายเคยพ้นไหมเนะเคยครับอได้ผลดีครับอ๋ได้ผลดีครับผมหลังจากพ้นเป็นไงบ้างโอ้ยังได้เยอะดีครับหลายดีครับได้ผลดี ้าไม้พ่นนี่มันมันใบสีเหลืองเหรอครับใบสีเหลืองครับมันไม่เขียวอันนี้พ่นปุ๊บเขียวธรรมชาติเลยเนาะครับผมมันอยู่ในช่วงเป็นใบอ่อนในเนี้ยครับผมแต่แต่ถ้าเป็นใบเก่แล้วมันจะเขียวเข้มเลยเนาะเขียวเข้มครับได้ผลดีครับแล้วเป็นอันตรายต่อร่างกายไหมไม่ครับต้องปกหน้าปกตาอ่าต้องปกหน้าปกตาเลยนะครับผมแล้วคนที่พ่นเนี่ยนะ เขาจะไม่แก่ด้วยค่ะมันจะดูราศีดีมีราศีคือไม่เมยผิวพันณผิวพันจะท่องไม่แพ้ยาอะไรอย่างเงี้ยทางเดินหายใจก็ดีดีค่ะทั้งยางทั้งคนเลยเนาะใช่ใช่ดูแลอาดีสองห้าหนึ่งครับเอาถ้าใครสงสัยหลังไม่ติดต่อเบอร์อะไรอ่า ของดิฉันนะคะอมรรัตน์ใบทองดี0982890943นะคะฉีดพ่นต้นสักก็สวยมากโตไวได้ทุกพืชค่ะอ๋อโอ้พืชเศรษฐกิจด้วยเหรอใช่ใช่ป่าเศรษฐกิจป่าเศรษฐกิจมีมีต้นพยุงด้วยไม่ใช่เหรอมีพยุงมีสักค่ะ ระโตดีเนาะโตดีแข็งแรงของเราจะทําให้แข็งแรงถ้าถ้าพบว่ามีหนอนระบาดเราก็ใส่ยาฆ่าหนอนไปนิดนึงแล้วเราก็ฉีดพ่นอันนี้จะได้จะปลอดภัยแล้วก็เต็มร้อยเลยอาดีสองห้าห้าหนึ่งนี่ใช้เป็นหลักเลยใช้เป็นหลักค่ะเพราะว่าเป็นตัวหลักใช่ทําให้แข็งแรงนอกนั้นก็จะใช้ปุ๋ยทางดินบ้าง ค่ะใช้ปุ๋ยคอกอผสมเล็กน้อยก็ถือได้ว่าอตัวนี้เป็นตัวสำคัญใช่ใช่ใช่ต้องค<ถ>วบคู่ตลอดทำให้สร้างส่วนได้จ้าอ,อันนี้ขาดไม่ได้เลยทุก <Okay. S 1> เก็บวันหรือขยันก็อถ้าสีดบ,บ่อยมันก็จะดีขึ้นแล้วก็ใส่น้อยลงได้ค่ะ okay. ถ้าสักอาทิตย์หรือว่าเดือนเราก็จะใส เพิ่มไปนิดนึงให้เข้มข้นสวนยางอะค่ะแล้วผู้ชายนั้นเป็นช่างด้วยไม่ใช่หรือครับแล้วทำอยู่เขตไหนเนี่ยอำเภอตอนเนาะครับผมอำเภอตอนจังหวัดถ้าใครจะติดต่อต่อเติมต่อเติมบ้านต่อติมย้างช่างอะไรก็ได้ครับผม บอกเบอร์สักนิดหนึ่งทำอะไรก็ได้อาดช่างไม่เอาเเบอร์ช่างอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วอ๋อเบอร์ติดต่อที่เอามรนัสไปทองดีก็ได้นะคะโอเคศูนย์เก้าแปดสองแปดเก้าศูนย์เก้าสี่สามค่ะมีทั้งอ d 2 5ดีสองห้าห้าหนึ่งใช่แล้วก็อยากได้ช่างต่อเติมอะไรต่างๆก็ช่วยกันได้เนาะใช่ติดต่อได้เบอร์นี้เลยนะคะครับค่ะ โอเคครับครับผมสวัสดีครับสวยในใจไม่เคย